ทุกวันนี้คนเราวิ่งไล่ตามเส้นตายนี่เยอะนะ จนกระทั่งลืมเรื่องที่ไม่มีเส้นตาย ไม่มีกำหนดเวลาไม่มีกำหนดเวลาคืออะไรบ้าง การดูแลลูกการดูแลพ่อแม่การปฏิบัติธรรมการทำความดีการออกกำลังกาย พวกนี้ไม่มีเส้นตายพอไม่มีเส้นตายเราก็เลยปล่อยปละละเลยผัดผ่อนไปเรื่อยๆเราก็เลยเอาเวลาที่มีอยู่ สนใจแต่สิ่งที่มันมีเส้นตาย เสร็จแล้วก็เหนื่อยวิ่งไล่ตามเส้นตายนั่นแหละสุดท้ายสิ่งที่ควรทำไม่ได้ทำเพราะผัดผ่อน แต่ถ้าเกิดว่าเราขวนขวายสิ่งที่ชอบผัดผ่อนนะ เราทำเราไม่ละเลย ความสุขในชีวิตก็จะมีง่ายขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าทำให้เรา อยู่สบายแล้วก็ตายสงบได้ง่ายขึ้น ถ้าเราจะต้องตายปีหน้าอาทิตย์หน้า ถามตัวเองว่าเราพร้อมไหม หนึ่งพร้อมไหมว่าหนึ่งทำความดีมาพอหรือยังสองทำหน้าที่ที่ควรทำหรือยังสามปล่อยวางทุกสิ่งหรือเปล่า นะ ถ้ายังทำดีไม่พอหน้าที่ก็ยังค้างคาอยู่ แล้วก็ยังปล่อยวางไม่ได้ นะ มันก็ไม่พร้อม คราวนี้เนี่ยถ้าเราคิดว่าเราไม่พร้อมนะ ถามว่าจะพร้อมได้ไงก็ต้องรีบทำ อันนี้คือประโยชน์ของการเจริญมรณสติอย่างแรกเลยคือมันทำให้เราขวนขวายในสิ่งที่เราชอบผัดผ่อน นะ บางคนยกตัวทำความดีไม่พอบางคนก็บอกว่า ยัง ไม่ได้ทำพินัยกรรม ยังไม่ได้บอกคนนั้นคนนี้ว่าเรา เก็บของไว้ที่ไหน ก็รีบทำซะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้เรา ตายดีได้ นะ แต่ทั้งหมดจะต้องเริ่มต้นจากการยอมรับความจริงว่าเราต้องตาย แล้วก็ไม่ปฏิเสธความตาย นะ พยายามเป็นมิตรกับความตายให้ได้มากที่สุด สำหรับหลายคนเนี่ยจะรู้สึกเลยนะว่าความตายมันใกล้ตัวมาก แต่ที่จริงเนี่ยความตายมันใกล้ตัวเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่ตระหนัก